พี่น้องเนาะ
ครับครับครับ
เห็นบ่พี่น้อง
แม่นๆพี่น้องเดี๋ยวผมสิส่งสลิปให้ กำลังกะโอน
ร้อยแล้วพี่น้อง
ฟังเสียง ฟังเสียงเก่าแล้วครับ
เข้าแล้วเนาะ นี่แหละว่าตูนชงให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ครับ
เรียบร้อยเนาะพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยแล้ว 3,500 บาทคืนทั้งพ่อเพิ่นแล้ว
โอเค
พี่น้อง เนาะ
มีแต่ว่า
ยอดเท่าไหร่1 ล้านนี่1,900,000บ่
จักเด้อ
เอ้าทำงานเดี๋ยวทั้งนั้น
ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิด
เอาสบายดีทั้งบ่าวยาวก่อนเนาะ
สบายดีทางเบาตูนนำเนาะพี่น้องเอ้ย
เจ้าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคน พบเจอกันเนาะกับบ่าวยาว
Channel
Channel
เบาตูน
ทั้งสองคนคือเก่านั่งหัวซุ่มกันมาบาดนี้พี่น้อง
เลย อันเก่า
อันเก่าอันเดิมแต่ว่า มันก็จะเป็นข่าวดีสำหรับเจ้าและบัด เพราะว่าเจ้าติดต่อหาทั้งพ่อเพิ่นบ่ได้บ่
แม่น
เอา
นั่นเรียบร้อยนักก่อน
เจ้าใส่บ่ balance กันเด้ไม้กันสั่นเจ้าน่ะ
เออ <laughs>
เนาะ
เออ
เฮ็ดได้ซั่นบาด
เฮ็ดได้บ่บุญ
มันก็ต้องใส่นั่นเว้ยเนาะ
ฮะ เนาะบ่บุญเอาแต่งให้แน่บ่บุญเอ้ย
โอ้ย
รบกวนภาพ
มาโอเคพี่น้องเอ้ย
โอเค
ก่อนอื่นก็เข้าเรื่องเลยเนาะบ่ตูนเนาะ
บ่ แล้วไดบ่เซิบบ่หยังเบิ่งสักหน่อยก่อนบ่มีแต่ว่าเข้าเรื่องเด้อบ่ได้ดีปะจ๊ะ
บ่มื้อเช้านี้เรา มีคนโทรมาหาข้อย
อ๋อ
นี่เด้นี่ สบายดี รับสายเฮาแหน่บ่
พังแก้วหยังน่ะผู้เพิ่นติดต่อมานั่นบ่
แม่นมีคนรู้จักกับเราพี่น้องเอ้ย
โอ
เราได้นัดบ่ยาวไว้ว่าอีก1ชั่วโมงเราสิโทรกลับมาหาเนาะ
้ เจ้า
โทรได้บ่
อันนี้เพิ่นหลังจากที่ว่าเพิ่น ได้เห็นคลิปเฮาอัดลงไปนี่บ่ และเพิ่
นะ
นรู้จักกัน กับทั้งพ่อเจ้าฮู้หรือว่าชื่อพ่อเพิ่นชื่อแนวใด
บ่ฮู้นะ
บ่ฮู้บ่ ข้อยก็มีคือกันได้พี่น้อง FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกอยู่ชื่อพ่อเพิ่นน่ะ นี่ พ่อใหญ่สอ พ่อใหญ่สอพี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่ซอ
อยู่อำเภอ
บ่แม่นบ่แม่น คำสิง บ่แม่น นี่เราชื่อคำสิง
ชื่อเราเท่ประจักษ์เนาะแต่ว่ายันชื่อลูกชื่อหยังประจักษ์
อันนี้ชื่อเท่
หั้นนะข้อยก็บ่ฮู้เห็นแต่เพิ่นคอมเมนต์มานี่น่ะเพิ่นบอกว่า
บ่ถูกบ่ถูก
สรุปแล้ว พ่อใหญ่คำสิง
พ่อใหญ่คำสิง
อ๋อ
เอากาสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้ามันกระทบกระเทือนทางลูกหลานเพิ่นเนาะ หรือว่ากระทบกระเทือนทางพ่อตู้ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าเจ้า
เนาะกะ บ่ยาวอยากให้มันจบอยากให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่อยากให้
โดย บ่อยากให้มันยืดมันเยื้อ
มันยืดมันเยื้อเนาะพี่น้องเอ้ยเชื่อว่า ยังมีคนเอาไปเว้าหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
ในกับคลิปพ่อใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นกลุ่ม YouTube คือกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยหลายเนาะออกมาเว้า
โดย แต่ว่าเพิ่นเว้าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ ไปเติมแต่งจั่งใดเนาะหากก็บ่อยากให้มันเกิมไปหลายหั้นนะก็ดูโตนทั้ง
โดย
พ่อเพิ่นนำแหน่พี่น้องเพิ่นก็เฒ่า ด้วยความที่แบบว่า สิเว้าขออนุญาตขอโทษนำสติสตังค์ทั้งพ่อเพิ่นก็อาจสิบ่เต็มร้อยปานใด
เจ้าเจ้า
เนาะ ตามที่บ่ตูนได้สัมผัส
แม่นล่ะเนาะ
ทั้งพ่อเพิ่นณมื้อนั้น
แม่น
เนาะหมอยาว นั่นน่ะเรื่องของเรื่องนะพี่น้องเอ้ย มันดด จังใดอยู่หั้นนะดูโตนทั้ง พ่อเพิ่นนำแน่
แล้วเราก็ยันบ่ปานใดนะพี่น้องเนาะ
ก็ ยันเราแม่น เป็นคนเพิ่นก็บ่เต็มร้อยนั่นแหละเว้ากันตรงๆซะ
โดย
เนาะก็อย่าว่าบ่ตูนเด้อพี่น้องเด้อใช้คำนี้คงสิบ่ผิดหรอกเนาะ
เจ้าเจ้า
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็สิเห็นอยู่พี่น้อง แล้วจังไดเพิ่นติดต่อมาหาเจ้ามื้อเช้านี้บ่
มันมาอีก1 ชั่วโมงแล้วสิโทรกลับ
อีก1 ชั่วโมงเลยโทรกลับ
แล้วพอดีว่าซุมเฮาน่ะไปบ้านบางคูนสัญญาณมันบ่ได้
สัญญาณบ่แฮง
แม่น
ก็เลยยังติดต่อบ่ได้
แม่น
มีแต่แล้วเฮาก็ลองโทรหาเพิ่นเบิ่ง คำว่านั่นใดก็
ลองแล้วเนาะ
ลองเบิ่ง
เอาเลยพี่น้องเพื่อบ่การเสียเวลา
เจ้าเพราะว่าทางบ่ตูนนี่ก็
อันนี้เพิ่นโทรมาทางเพจเด้ บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ ไล่ๆ
ใช่เนาะ พอดีว่าทางบ่ตูนนี่ก็อันนั้นพี่น้องเอ้ยก็
แต่ว่าตึดๆเลย
พี่น้องเพิ่นก็ บอก แชทมาบอกได้อยู่เนาะข้อมูลเกี่ยวกับทางพ่อใหญ่นี่เพิ่นพ่อใหญ่สอพ่อใหญ่คำสิงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ว่าข้อมูลต่างๆนานาให้ไปเบิ่งในช่อง ที่สั่งเกาะพี่น้อง ช่อง
สวัสดีครับ
ฟังนำกันพี่น้อง
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับผม
โดย
อ้าว
ไอ้นี่ อันนี้นะอันบ่ยาวบ่
แม่นจ้ะ
เออ
เอ้ย
เฮาเห็นอ้ายส่งข้อความมาว่าเขาอ่านบ่เป็นเฮาก็เบิ่งแล้วงงก็โทษ
ฮะ
โทรถือบท
ถึก อันโลยเจ้า ใส่นอกคนที่ว่าติดต่อหาบ่ยาวมื้อเช้านี่เจ้า
เออเฮาพี่เฮาอยู่บ้านดงตึมพี่
อ้าว โทรผิด <laughs> โอ้
เจอนะกูว่าบ่ยาวเจ้าก็ได้
ย
พี่
โอ้เดี๋ยวติดต่อไปใหม่แล้วจ้ะเด้อ
มันบ่แม่นพี่น้องเอ้ยบ่ยาวโทรผิด
ใช่สบาย
แล้วเจ้าจำชื่อเพชรมันบ่ได้บ่
เอานี้พี่
เออ ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเสียงทีหลังเด้อเนาะ พอดีว่าข้างหนทางเลยบ่ต้นก็ได้
โอ้เป็นว่าเข้า 3,500 บาทนะพอแล้วเนาะเจ้า
ติดอยู่พี่น้อง
แต่บ่ครับ
ยังอยู่กำลังสิ
เนี่ย
โอนเงินคืนเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
ฮัลโหลครับผมสวัสดีครับ
ติดแล้วติดแล้วพี่น้อง
ชัยนอกครับผู้ที่เพิ่นอยากคุยนำนะครับ
เออ เอง เออ เอา
เพิ่นบอกเพิ่นซื้อโทรศัพท์แล้ว เดี๋ยวนี้
ที่เราบอก
เออเราบอกเพิ่นเนี่ยเราอยากซื้อโทรศัพท์แล้ว
เปิดกล่องเนาะ
ประมาณนี้ประมาณนี้เอา
โอ้ เอาอันสวัสดีครับบ่าวยาวครับ
ปัดดีครับพ่อ
เฮาเบิ่งอันนี้คลิปบ่าวยาวอยู่ว่างั้นว่าซื้อโทรศัพท์แล้วนั่งอยู่ในห้องเอาอ้างเฮาอยู่เฮาเห็นอยู่เอามีแนวใดครับผม
อ่าพอดี
ทางพ่อมันบ่
แม่นแม่น
อ๋อ
พอดีผมซื้อแล้วครับแต่ว่าที่นี่มีทั้งแม่ฮักเพิ่นน่ะเพิ่นบ่อยากให้นะครับ
ครับครับโอ้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากเอาไปให้ผู้อันน้องจังบ่ครับ
แม่นครับแม่น
เฮ็ดซื่อๆจังได๋ก็คันเอาไปให้ใช้ผมก็บ่คิดว่าสิอยากโทรเรื่องสู่สาวอยากถามมักทำหักแบบอยากให้เพิ่นใช้ในครอบครัว เพิ่นนั่นล่ะคิดว่ามันต่อไปเฮา
นี่ จุดประสงค์ของพ่อเพิ่นพี่น้อง
ไป
ครับ
ครับครับ
โอ
อัด้คลิปอยู่เด้อพ่อเด้อ
ครับ
ครับผมขออนุญาต ทั้งขออนุญาตเด้อพ่อเด้อพ่อชื่อจังใดก็
อันอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์พ่อคำสิงห์
อ๋อพ่อคำสิงเนาะ
คำสิงห์ครับจดไว้เลยครับ
โอ้มีแต่ว่าเพิ่นบ่ให้รับนะพ่อมีแต่ว่า
ครับพ่อ
พ่อเลขบัญชีมาให้ผมก็ได้ครับผมสิโอนเงินคืนให้ก็ได้
อันเพิ่นผู้อยู่นี่ล่ะผู้ ผมได้เว้านำเพิ่นเพิ่นส่งมา
แล้วว่าหยังก็
เออ
ขอเลขบัญชีหน่อยพ่อ
โอ้อันเบอร์ออมสินบัญชีบอกผม
แม่นผมอยากได้เลขบัญชีนะผมสิโอนเงินให้คืนนะครับ
เดี๋ยวผมสิบอกเด้อ
จดแล้วว่าตัว
เดี๋ยวใส่จดไว้
เดี๋ยวนะครับเด้อ
02
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
020
เดี๋ยวนะครับเด้อ
โทรศัพท์ก็มี
เดี๋ยวพ่อ
แล้วบ่ทั่วอยู่บ่จะเคยสั่งแหน่มันเที่ยงก็ได้นี่
ครับผม
ใส่เขียวเด้อ
020 บ่
บอกมาเลยครับบัดนี้
ฮัลโหลครับพ่อ
020
020 ครับผม
347
347 ครับผม
097
097
253
253
ครับครับผม
เดี๋ยวผมทวนไมค์ให้อีกทีนะครับเด้อ
เดี๋ยวผมสิเบิ่ง
020
ครับ
347
ครับ
097
ครับ
253
ครับผมถูกต้องครับ
ถูกต้องเนาะธนาคารหยังเนาะนี่
ถูกเนาะครับเนาะ
ครับครับครับถูกครับ
ครับพ่อเป็นธนาคารหยังพ่อ
ออมสิน
ออมสินครับ
ออมสินเนาะ
ครับ
ครับพ่อ
แต่ว่าโอนเลย
มีแต่ว่าทั้งลูกสิโอนเงินส่งคืนกลับให้พ่อเด้อครับเด้อ
ครับครับ
ครับ 3,500 บาทเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผม พอดีว่ามันเว้าขออนุญาตเว้าทวนในจักหน่อยหนึ่งพี่น้องก็คือทั้งผู้ใหญ่หรือว่าทั้งผู้ใหญ่ทั้งบ่าววินดี้หรือว่าแม่
แม่ฮัก
แม่ฮัก
แม่ลินบ่ผม
เจ้า และพอดีว่าเพิ่นก็
เพิ่นบ่พอใจเนาะ
เพิ่นว่าอยาก
คืนเงิน
คืนเงินให้ทั้งพ่อแล้วก็เพิ่นยังบ่อยากให้น้องใช้โทรศัพท์ว่าซั่นไปเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นยังน้อยอยู่ว่าซั่นอิหยังประมาณนี้นะ
ครับ
ครับพ่อ
ครับ
เอาจังซั่นเดี๋ยวทั้งผมสิโอนเงินกลับเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวบ่ต้นขออนุญาตโอนเงินให้พ่อเพิ่นคืนก่อนพี่น้องเอ้ยในเมื่อนั่นล่ะก็
เพราะบ่ทูนนี่มีบัญชีไทยเนาะ
เจ้าก็เป็นของข่อยเอง
เปิดอยู่ไทยตอนนั้น
แม่นแม่น
เห็นหน้าผมมีหน้าจออยู่นี่นะ
อ๋อครับครับพี่น้องกันเนาะ
ครับครับครับ
เห็นบ่พี่น้อง
แม่นแม่นเดี๋ยวผมสิส่งสลิปให้กำลังจะโอนเงินเนาะ
ธนาคารนี่ก็
ออมสิน
ออมสิน
ตอนนี้พ่ออยู่ไสเนาะครับนี่
ผมอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอหนองกรุงศรีครับ
อ๋อฮอดบ้านแต่เฮิงนะบ่
บ้านอำเภอหนองกรุงศรีตำบลหนองหินบ้านโคกคึมครับบ้านอยู่
โอ้ฮอดบ้านแต่ หลายมื้อแล้วบ่ครับ
ครับผมมาแต่วันที่3มันก็ฮอดที่เลยผม
อ๋อ ได้
มาลง มาฮอดที่ในบ้านเพื่อนเลย
ครับผม
ครับออกจากบ้านนอนเฮียนผมเลย
โอ้ครับครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเด้อที่มันเกิดเรื่องวุ่นวาย
ครับผม
ครับครับ
253โอเค
253ได้ปะ
3,500 บาท
แม่
นี่เด้อพี่น้องเด้อ3,500 บาท สิโอนให้พ่อเพิ่น
ได้
ยืนยันก่อน บ่ได้แล้วตัวนี้เนาะ
บ่ข่อยก็บ่ได้เบิ่ง
เออ
เบิ่งนำบ่ได้บ่
ได้อยู่เนาะยืนยัน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ให้พี่น้องเบิ่ง
พ่อ นี่เด้อ ทั้งลูกโอนเงินไปแล้วเด้อ3,500 บาทคืนแล้วเด้อ
ครับผม
เลขบัญชีนี่ นายคำหยังนี่
บอก
นายคำสิงเนาะ
คำรุ่นว่านายคำรุ่นครับ
คำรุ่นเนาะ
คำล้น
โอเค
เสี่ยงนาลาบ่
นายคำรุ่น
สองมัน
เสียงนารา
ครับ
ธนาคารออมสินเนาะ ครับนี่เด้อพ่อเด้อ
ครับ
เช็คเบิ่งดูหั่นว่าเข้าบ่หรือจังใดเช็คเบิ่งกันก็ได้เด้อเดี๋ยวสิส่งสลิปให้ก็ได้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ฟังเสียงเก่าแล้วครับ
เข้าแล้วเนาะ นี่แหละว่าตูนส่งให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ครับ
เรียบร้อยเนาะพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยแล้ว 3,500 บาทคืนทั้งพ่อเพิ่นแล้ว
โอเค
พี่น้อง เนาะ
มีแต่ว่า ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อพอเด้อ
ครับ
ครับครับครับ อยู่ดีมีแห้งครับผมเดี๋ยวผมไปหากินข้าวก่อนเนาะประตูเนาะ
เจ้าเจ้า
จ้ะจ้ะไปพี่น้องเลย เอาเดี๋ยวมาเพิ่มเติมจังหน่อยเนาะ
เจ้าเอา
กะบ่อยากรบกวนอะไรพี่น้องพอละเนาะให้มันจบกันพี่น้องเลยอันนี้กะเงินนี่บ่ยาวก็ยืมเงินบ่ตูนก่อนได้พี่น้องเลย
โดย โดย
<laughs> ยังบ่ได้เห็นมาวินนี่อยู่นี่ <laughs> อยู่ไสตอนนี้มาวินนี่ก็ได้
ยืมเงินก่อนว่านี่
เอาข่อยยังบ่ได้ฮู้บ่
ยังบ่ได้มีบ่
ยังไง
อ้าวโอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่ตูนก็ใจง่ายเนาะเจ้าเนาะ
เบิ่งแหน่ เอาข่อยก็เนาะคนชัดชื่อ
โอ้ย
ก็เพื่อหมู่เพื่อพวกนี่แหละเฮ็ดได้ซั่นให้มันจบมันสิ้นเฮาก็บ่อยากให้ยืดให้เยื้อ
ให้มันจบเนาะ ให้มันง่ายพี่น้องเนาะ
ให้ยาวพี่น้องเอ้ยเนาะทั้ง จักสิว่าจังใดบ่ต้นก็ได้
เอามาต่อกันนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เจ้า
ก็มี หลายๆช่องเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้า
มีช่องพี่น้องทางไทยเนี่ยพี่น้อง YouTube เพิ่นก็หลายๆช่องไปเว้า ต่างๆนานาว่าเรายังบ่ฮอดบ้านฮอดช่องผู้ใดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเว้าไป
ที่จริงแล้วว่าเราฮอดตั้งแต่มื้อเรากลับเมื่อพุ่น
เราฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
กาฬสินธุ์มันสิไกล
แม่น
กาฬสินธุ์กระทั่งเนาะเข้าขอนแก่นอยู่เด้พี่น้อง
ออกมาว่าอยู่ YouTube ในช่อง YouTube ว่าเราเนี่ยยังบ่ฮอดเฮือนฮอดซานไปตกหล่นอยู่ไส
ปา
เราน่ะฮอดเฮือนฮอดซานแต่หล่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละเพิ่นว่า
เดี๋ยว
บ่ฮู้ข้อมูลแต่ไปเว้าต่างๆนานานะพี่น้องเอ้ย
จับไปเว้า มันก็ทั้งๆที่บ่ฮู้ข้อมูลจริงนี่ก็บ่คักปานใดเด้พี่น้อง
โดย
จังเทื่อไปเว้าอันนี้เว้าขออนุญาต ทั้งพ่อเพิ่นมาแนวนี้เนาะมาบ้านเมืองหรือว่ามาประเทศเฮาจังซี่นะพี่น้องมาพบปะหรือว่าได้เห็นทั้งทีมงานเฮาหรือว่านี่บัด
โดย
ไปเว้าว่าทั้งพ่อเพิ่นยังบ่ฮอดบ้านฮอดช่องหรือว่าจังใดตกหล่นอยู่มันผัด สิเนมเฮาบ่ดีอีกได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยนั่นน่ะก็เดี๋ยวสิว่าเป็นนั่นเป็นนี่มาแล้วยันยากอีกเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำบ่ฮู้น่ะอย่าไปเว้าพี่น้องเนาะอันนี้ฝากถึงเด้อพี่น้องเด้อ ทางพี่น้องเฮาอยู่ทางฝั่งไทยถือว่าเพิ่นเฮ็ด YouTube นำกันนั่นแหละแต่ถ้าว่าข้อมูลบ่มันบ่ชัดเจนหรือว่าบ่แน่นหนานี่ก็
บ่แน่นนะ ชัดเจน
ถ้าเว้าเปรียบเปยไปในทางที่มันบ่ถูกนี่ก็บ่คักปานใดพี่น้อง
คือ ทาง บ่าวยาวเนาะกับบ่าวตูนก็
เจ้า
ตกใจคือกันเด้อพี่น้องเนาะว่าเรายังบ่ฮอดเฮือนฮอดซานก็มันเหมือนว่า
ตกใจเลยเนาะ
ทางเฮาแบบปะถิ่มไปเกินไปโพดนะพี่น้อง
แม่นคือว่าคือ ถึงแม้ว่าพ่อเพิ่นเป็นคนนั้นนี่อยู่พี่น้องเอ้ยหากแต่ว่าเนาะเฮาก็บ่แม่นว่าสิใจร้ายใจดำปานนั้นนะพี่น้อง
แม่นบางเทื่อ แบบ มันเหมือนแบบ เฮาคือว่าเฮาส่งขึ้นรถขึ้นรางเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ว่ายังบ่ฮอดเฮือนฮอดซานมันก็ มันเหมือนเฮามีความผิดอยู่นะพี่น้องเนาะ
เจ้า
เราไปอยู่ไสนะเนาะแต่ที่จริงแล้วว่าเราฮอดตั้งแต่วันที่3แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วเนาะ
แต่เพิ่นไปฮู้ว่าได้ไสเนาะพี่น้องว่าเรายังบ่ฮอดเฮือนฮอดซานนะ
แล้วก็เลยล่มแล้วพี่น้องเอ้ย
คือเพิ่นคือสิฮู้คักฮู้แน่แท้นะว่า
เนาะ
เราเพิ่นไปเอาข้อมูลมาได้ไสนะ
เป็นจังเงิดอยู่เด้นี่ก็เนาะ
ข้อยเงิดอยู่ได้พี่น้องแบบ เอาพี่น้องมีแต่ว่า เรื่องนี้ก็ขอให้มันเป็นบทเรียนทางหมู่เฮาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้า
ก็สิบ่ให้มันเกิดขึ้นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยที่มันวุ่นวายเนาะในมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย
จังใดขอโทษขออภัยนำหลายๆ
เฮาก็สิพยายามบ่ให้มันเกิดขึ้นเนาะ
เจ้า
ก็สมมุติวุ่นวายนิดนึงพี่น้องก็อยากให้มันจบลงด้วยดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ส่วนน้องน้อยเพิ่นนั่นก็ ย้านพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ยาวหาสิเข้าไปหาออกมาหาเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่ติบ่ติ
น้องเพิ่นก็ยังขวัญผวาอยู่พี่น้องเอ้ยย้าน
แม่นบ่ติ
พอสิไปหาหน่อไม้หน่อมันก็ย้านว่าซั่นเนาะ
โดย
ก็เข้าไปปลอบใจน้องน้อยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ติแหละ
บอกว่าบ่ต้องย้านเด้อน้องเด้อว่าซั่นเนาะเพิ่นบ่มาเฮ็ดหยังซึ่งเพิ่นไปเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้อีแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วก็พี่น้องก็บ่ต้องเป็นห่วงเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ หายห่วงได้พี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายดอกเนาะ รับรองว่า ปลอดภัยเนาะพ่อตูน
เจ้าเพิ่นคงสิบ่ได้มาอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้เราฮู้แล้วพี่น้องเ
เนาะ เราฮู้แล้วเราก็ได้เบิ่งในคลิปอยู่
ราก็เบิ่งในคลิปแล้วว่าทาง
หั้นน่ะพี่น้องเอ้ย ทางผู้ใหญ่ทางบ่าวบินดี้
FC โจมตีเราเนาะ
หรือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่ค่อย happy นำปานใดหั้นน่ะ
แม่นเราฮู้แล้วเราก็คือจุดประสงค์เราบอกว่าบ่เราบ่อยากคุยเป็นว่าสาวเลยทีนี้เนาะ
เราก็จักอยู่ ก็ให้ใช้ครอบครัว
ให้ใช้กับครอบครัวความตั้งใจของเราประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ
โดยประมาณนั้น
แต่ก็อย่าแหละพี่น้องก็ให้มันจบลงส่ำนี้เนาะ
อย่ามันดอกเนาะ
ไปแล้วบัดนี้
ไปแล้วหิวข้าวเลย
นะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
ไป
เนาะ
สำหรับคลิปนี้และเกี่ยวกับทางผู้ใหญ่คำสิงและน้องมี ที่ว่า เกี่ยวกับคู่บ่าวสาวเด้อ
เจ้า
บ่าวตูนสิประกาศ ในคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเนาะ ช่องของบ่าวตูนของบ่าวยาวน้ำแน่ก็คือจบแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องไปเว้าต่างๆนานาบ่ต้องเอาไปเว้านัวนิ่มพุ่นพี่น้องเอ้ยก็คือได้เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยเงินก็ได้ส่งแล้วพี่น้องเนาะ
จบแล้วพี่น้องเอ้ย เลย
จบแล้วเด้อพี่น้องถ้าว่าท่าน YouTube เพิ่นเนาะอยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าเว้าสั้นเว้าซี่เปรียบเปรยมาทางพ่อเพิ่นนู่นนี่นั่นนี่
แม่จับได้พี่น้องเอ้ย พิษได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางทีมงานเฮาหรือว่านี่ล่ะเนาะเฮาสิบ่ขอยุ่งเกี่ยวนำเด้อบัดนี้เด้อ
เลยแล้วแต่ไผสิไปเว้าก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ
ทางพ่อเพิ่นอยากแนวใดก็แล้วแต่เพิ่นบัดนี้เนาะ
ไผอยากเว้า ทางทีมงานเราบ่ขอยืมอยู่แล้วเนาะ
ว่าเฮาจบตัด ปัญหาไปเรียบร้อยแล้ว
เจ้า
เนาะ
เลย
เอาจังใดก็ขอโทษขออภัยนำอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเนาะที่มันบ่จบบ่งามหรือว่าจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะอยู่ฝั่งไทยก็ดีอยู่ฝั่งลาวก็ดีต่างประเทศก็ดีพี่น้องเอ้ยกราบขอโทษขออภัยนำใดๆเด้อเนาะนี่ก็เป็นบทเรียนคือว่านั่นแหละเนาะบ่ยาวเนาะ
โดย
เฮาก็สิระมัดระวังไว้กว่านี้ ให้ดีที่สุดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาบ่เว้าได้ใจห้างสำหรับคลิปนี้
เจ้า ไปก่อนพี่น้องเนาะสบายดีหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเนาะ
รับลาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องเอ้ย
จ้าจ้าโดย